นี่จะไม่ใช่แค่การเล่น Calamity แบบทั่วไป ทุกคนเคยคิดไหมถ้าเราสามารถใช้อาวุธได้หลายอย่างภายในการโจมตีแค่ครั้งเดียว เช่น ดาบคู่ สามดาบ สี่ดาบ ขึ้นไป และยิ่ง mod Calamity ที่มีอาวุธมากมายหลากหลายรูปแบบ ความสามารถของ mod นี้ก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นไปด้วย สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็อยู่กับ mod ที่สามารถให้เราใช้อาวุธได้หลากหลายชนิด ภายในการโจมตีแค่ครั้งเดียว และเราก็อยู่กับโลกของ Calamity เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เริ่มแรกเลยคือการตัดไม้ เราต้องการโต๊ะครับ ผมต้องการไม้จำนวนมาก และมันทำให้ผมรู้ว่าทะเลทรายมันอยู่ทางด้านขวาของแมปผม ทุกคนคงสงสัยกันว่าทำไมผมถึงสร้างบ้านลอยฟ้า เพราะว่าถ้าเราสร้างบ้านตรงดิน มันจะมีมอนมาดักอยู่ตรงหน้าประตูบ้านเรา มันจะทำให้การออกไปข้างนอกบ้านลำบากยิ่งขึ้น ต่อมาเราก็ได้ทำการมาตัดไม้ต่อ เพราะเราต้องการไม้จำนวนมาก หลังจากที่ผมได้สร้างบ้านตัดไม้ ผมก็ได้มาทำการสำรวจถ้ำข้างๆบ้านผมนี่แหละ บอกเลยนะครับ การลงมาครั้งนี้เจอแต่แร่ ไม่เจอสักกล่องหนึ่งเลยฮะ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่มีกับดัก ก็ดีไป ต่อมาเราก็มานั่งจัดคงจัดของ ใส่ของให้เรียบร้อย เพราะเราได้แร่มาเพียบเลย จากนั้นนั่นแหละ เราก็เอาของมาขายจากการที่เราไปลงเหมืองมา ร่ำรวยกันเลยทีเดียว มันโชคดีจริงๆที่เราไม่เจอไบโอมคิมสันเป็นไบโอมแรก โชคดีมาก โอ้โห กลับสี่ล้ออะไร หันหลังให้ควับเลย จากนั้นผมก็ได้ทำการคราฟแร่จากที่เราไปลงเหมืองมา ต่อมาผมก็ได้ทำการขยายบ้านเพิ่มเติม เรียกว่าบ้านเราเล็กไปเราต้องการจำนวน เอ็น พี ซี ที่มากกว่านี้ จากนั้นนั่นแหละผมก็ได้ทำการคราฟกรงสำหรับขัง เอ็น พี ซี โดยเฉพาะ ไม่ต้องสร้างบ้านให้มันและขี้เกียจ บอกเลยว่า mod ลูแอกมันเป็น mod ที่ทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้น ไม่ เอาเงินไปหยอดกระปุกก่อน เดี๋ยวเงินหาย จากนั้นผมก็ได้ทำการคราฟอาวุธสายโลขึ้นมา เป็นอาวุธมีดที่เอาไว้ปา จากนั้นผมก็ทำการขุดลงไปข้างใต้บ้าน ดูซิว่าข้างใต้บ้านเรามีอะไร บอกเลยการที่เจอรางรถไฟมันเป็นอะไรที่ดีมาก ผมก็ได้นั่งรถรางมาเรื่อยๆ จนไปเจอไบโอม Glowing Mushroom หรือที่ผมเรียกว่าไบโอมเห็ดฟ้า การที่ได้เจอไบโอมนี้เป็นอะไรที่ดีมาก ทั้งได้เจอแร่ ได้เจอกล่อง แล้วก็ได้เจอหัวใจ ต่อมาผมก็ได้มาสำรวจทางด้านซ้ายของ map ซึ่งทางด้านซ้ายของ map มันก็เป็น biome jungle ถัดจาก biome jungle ก็จะเป็น biome ต้นไม้ยักษ์ เรียกว่าต้นไม้ยักษ์ดีกว่า อย่าเรียกว่า biome จากนั้นผมก็ได้ทำการมาสำรวจใต้ biome crimson เราจะมาระเบิดหัวใจเพื่อเอาปืน ซึ่งเราก็ได้ปืนมาตั้งสองกระบอกแน่ผมก็มาสำรวจ biome ต่อไปเลย ก็คือ biome หิมะ ก็ยังไม่ทันไร เจอบ้านร้าง ซึ่งผมหวังว่าในกล่องนั้น มันจะมีปืนที่ยิงบอลหิมะได้ และผมก็ลงไปลึกเรื่อยๆ จนไปเจอรังของแมงมุม พร้อมกับ เอ็น พี ซี จากนั้นพ่อค้าเล่มันก็มา ผมก็ได้ทำการซื้อไอเทมชิ้นหนึ่งที่มันจะทำการเก็บเงินให้เราแบบอัตโนมัติเข้าไปในกระปุกหมู และผมก็ได้ทำการสำรวจใต้ biome ทะเลทราย แล้วเราก็เจอ เอ็น พี ซี ตีกอล์ฟ และในกล่องนี้มันก็มีที่เรียกบอสหนอนทะเลทรายมา ผมก็ไม่รอช้า ผมก็ได้ทำการสร้างสนามประลอง แล้วก็ไปสู้กับหนอนทะเลทราย ในวันถัดมา ผมก็ได้ทำการ craft ที่ summon บอสคิงสลาม บอกเลยว่า mod นี้มันทำให้ผมเล่นและมีความสุขความสุข แม่ผมก็ต้องสู้คิงสลามอยู่สองคนด้วยกันเลย เพราะว่ามันไม่ drop สักทีมานะ และในคืนเดียวกันนั้น ก็สู้กับบอสไอคาตูลูกันต่อเลย แล้วก็มาครับ กระสุนไม่มีจำกัดกันหน่อยดีกว่า ต่อมาแล้วก็มาห้าวกับเจ้าเบนคาตูลูกันดีกว่า แล้วดูมันเกิดสิทุกคน ใครจะไปรอดอ่ะ ดูมันเกิดมันดักทางผม เพื่อจะเหลืออะไรตัวแตกดังแปะเลย แต่อย่างน้อยเราก็ได้สเก็ตมันมา เอาไว้ทำที่ขุดน่ะ เราก็มาตีหนอนกันหน่อยดีกว่า เพราะครั้งที่แล้วมันไม่ drop อาวุธโลก ต่อมาแล้วก็อาวุธโลกของเราเนี่ยไปล้างแค้นเจ้าเบรนคาตูลูดีกว่า พร้อมกับห้าวกับบอสตัวต่อไปเลย โอ้มันเกิดดักทางอยู่แล้ว ใครมันจะไปรอด แล้วก็มาอัปเกรดกล่องเก็บของของเรากันนิดนึง เพราะกล่องเก็บของของเรามันจะเต็มกันละ จากนั้นเราก็ทำที่ตัดไม้อัตโนมัติ พร้อมกับเจ้าตัวสีเขียวมาบุกบ้านเรา หลังจากที่ผมปราบแก๊งตัวเขียวเสร็จ ผมก็ได้ลงมาที่ jungle ลงมาทำไมเหรอ ลงมาสู้กับ Queen Bee ไงล่ะ บอกเลยว่าเห็น biome เห็ดเป็นไม่ได้ ต้องเข้าไป พอบอกเลยว่ามันมีของดี และมันก็มีจริงๆ ดูสิ หัวใจทั้งสองดวงเนี่ย พร้อมกับกล่องแล้วก็แร่อีกมากมาย แล้วก็เจอรังของ Queen Bee แล้ว ก็ต่อแพลตฟอร์มสร้าง arena สู้กับบอสมันหน่อยดีกว่า พร้อมกับตัวกวนที่มากวนเราอยู่ตลอด ในการต่อแพลตฟอร์มของเรา แล้วผมก็ได้ทำการย้ายบ้านให้พวกเรา เอ็น พี ซี สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะเอาแท่นวาร์ป ถัดมาเราก็ได้มาขุดแร่ Hellstone เพราะว่าเราจะทำการสู้บอสแบบมาราธอนกันแล้ว พร้อมกับการที่เราจะไม่ลืมสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี พร้อมกับแท่นวาร์ปด้วย แล้วผมก็ได้ทำการวาร์ปมา biome ทะเลทราย เพื่อที่จะไปสู้กับบอสหอย และ เอ็น พี ซี ตัวใหม่มันก็มา ผมก็ได้ทำการซื้อของซื้ออาวุธจาก เอ็น พี ซี แล้วเราก็จะไปสู้กับบอสกัน หลังจากที่ผมได้ทำการ craft ชุด craft อาวุธจากแร่ Hellstone ไปเรียบร้อย มันก็ถึงเวลาที่เราต้องไปล่าบอสกันแล้ว หลังจากนี้จะเป็นการเคลียร์บอสจนไปถึง hard mode เลย สำหรับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอ hard mode ในคลิปหน้า ก็ขอให้ทุกคนรับชมให้สนุก
That oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the club, and now she raised up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
She's got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on her tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
ถ้าเราใช้อาวุธ hard mode มันจะเป็นยังไงเนี่ย
Pretty cool that I'm alive and have better days.
สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียง เท่านี้
I could walk, see, hear, I should celebrate.
เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life.